น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ อิมินา Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง ไหว้เจ้าที่กลางบ้าน แก้ปัญหาชีวิตติดขัด ครอบครัวไม่มีความสุข เงินไม่เข้า แนะนำทำก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ความเชื่อที่หลากหลายเรื่องราวที่มากมายที่มีมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ เรื่องราวความเชื่อต่างๆที่ได้มีการปฏิบัติต่อๆกันมา ความเชื่อเหล่านี้ล้วนเป็นที่ทำแล้วเกิดความสบายใจ และได้ผลดีกับการใช้ชีวิต ซึ่งในวันนี้เราเองก็ได้นำหนึ่งเรื่องราวความเชื่อดีๆมาให้กับทุกๆท่านได้นำไปใช้ และปฏิบัติตามกันดู ความเชื่อว่าทำแล้วจะช่วยทำให้ชีวิตที่เป็นอยู่นั้น มีความสุข สบายยิ่งขึ้น มีเงินมีทองใช้ มีกินมีใช้ในทุกๆวัน ทำกิจการใดๆก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ค้าขายดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองพิธีในวันนี้จะเป็นการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แต่จะเป็นการไหว้ในบ้าน เราตามมาดูกันเลยค่ะว่าจะมีขั้นตอนของการจัดเตรียมและการไหว้อย่างไร สิ่งที่ต้องเตรียม 1. ผลไม้ 9 อย่าง เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งผลไม้แต่ละชนิดก็มีความหมายแตกต่างกัน เช่น องุ่นเพื่อช่วยในเรื่องการเงิน หรือทรัพย์สมบัติที่เพิ่มพูนขึ้น กล้วยจะช่วยให้สิ่งต่างๆทำง่ายขึ้น แก้วมังกรเพื่อช่วยในเรื่องการปกครอง ลูกน้อง บริการสำหรับเจ้าของกิจการ หรือสับปะรดเพื่อได้มีหูมีตากว้างไกล 2. หมากพลู 9 คำ 3. น้ำชา 5 แก้ว 4. ดอกดาวเรือง 9 ดอก 5. เทียน 1 คู่ 6. ธูป 5 ดอก 7. ผ้าขาวบาง 1 ผืน สำหรับปูพื้นกลางบ้าน วิธีการไหว้เจ้าที่กลางบ้าน ให้ใช้ผ้าขาวปูกลางบ้านและของต่างๆวางบนผ้าขาวกลางบ้าน โดยหันหน้าเข้าบ้าน หันหลังให้กับประตูหน้า เมื่อวางของเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้จุดธูปเทียน และกล่าวขอขมาว่า ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่ เจ้าของทาง เจ้าของบ้าน เจ้าของเรือน บ้านเลขที่ บอกบ้านเลขที่ของเจ้าของบ้านหลังนี้ วันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของเจ้าของบ้านนะคะ นำเครื่องสักการะบูชามาตั้งถวาย เพื่อขอขมากรรม เพื่อบอกกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะเข้ามาทำกิจการอยู่อาศัย ณ สถานที่แห่งนี้ ขอโปรดช่วยส่งเสริมสนับสนุน และช่วยเหลือให้ทำมาค้าขึ้น กิจการเจริญรุ่งเรือง มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ขอท่านเปิดประตูเงินประตูทอง ให้ข้าพเจ้าไม่ขาดเงิน ไม่ทุกข์เรื่องเงิน ขอความสะดวกทุกๆทาง และหากมีสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดไป ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ไม่ว่าจะด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมก็ตาม ข้าพเจ้าขอขมากรรม ขอท่านจงโปรดยกโทษ เว้นโทษ และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ และโปรดช่วยอธิษฐานขอตามปรารถนาเลยนะคะ จากนั้นให้รอจนธูปหมดแล้วค่อยดับเทียน และลาผลไม้โดยวิธีการก็คือให้จับที่ตัวพานหรือถาดผลไม้แล้วพูดว่าขอเดน ขอทาน ให้ลูกให้หลานกินเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นก็นำไปรับประทานได้เลยนะคะ การไหว้เจ้าที่กลางบ้านควรไหว้ทุก 3-6 เดือนต่อครั้ง หรือหากใครสะดวกจะทำทุกเดือนก็ได้ เพื่อเป็นการขอขมาในกรณีที่ทำอะไรล่วงเกินไป โดยสามารถไหว้ได้เองทุกเวลาเที่ยงของวันอังคารและวันเสาร์ เพราะถือเป็นวันรับ ทำแล้วจะส่งผลทำให้ตนเอง รวมถึงคนในครอบครัว ร่มเย็นเป็นสุข ทำกิจการใดๆมีความราบรื่น มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินทองไหลมาเทมาค่ะ ขออนุโมทนาบุญ และกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญ กราบขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้ ขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขทุกวันค่ะ ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง อิมินา Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ